เราจะไม่ถ่ายเห็ดนะคะ เราจะถ่ายชุดคนไปหาเห็ด
มาถ่ายเห็ดสิพี่ เราจะได้รู้ว่าเห็ดเนี่ย
นี่ค่ะ เห็ดนะคะ ที่ยายไปหามา
เห็ดเผาะ ถูออกให้มันสะอาดสะอาด
เอาแปรงสีฟันไหม
โอ้ย มาถูก็มันไปหมดแหละ
เอามือถูถูออกดี
หักแล้วนะ
ๆ ไม่ อันนี้เราไม่ต้องแช่ไว้ก่อน นี่เอาอันนี้ นี่ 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 เห็นไหมนี่ ขี้ดินมันยังเยอะแยะ นี่ต้องถูแบบนี้ นี่ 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 ถูให้ขาวๆ อันนี้ออกเลย
อันนี้เราไปเก็บจากในดินเลยเหรอคะเนี่ย
เออ
อ๋อเหรอ มันอยู่ในดินเลยเหรอ
แล้วก็อยู่ในดินแหละ
ต้องถู เอามือถูแบบนี้
นึกว่ามันโผล่ขึ้นมา
แล้วก็จิ้มเอา แล้วก็น่าจะโผล่อยู่นะ เพราะว่าฝนตก
โผล่อยู่ อันนี้นะ ฝนตกเมื่อคืนในขาวพะลูพะลาด
เหรอ
น้ำมันเสาะ มันก็โผล่ขึ้น เพราะว่าดินมันวิ่งหนีไง
แล้วมันตกหนักด้วยสิ เนาะ ตกแบบ เนาะ
น้ำมันลงเขา
แล้วหนูน้ำมายังอะลูก
มาแล้ว
อ๋อ มาใกล้ๆ ดิ นี่ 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 คนล้างเห็ดนี่ชื่อ
จกขึ้นมามึงเนาะ
คนล้างเห็ดนี่ชื่ออะไรน้องเล
จกขึ้นมา จกขึ้นมาเห็ด
คนล้างเห็ดนี่คือใคร
เออ จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ
คนล้างเห็ดนี่จ้างมาจากไหน
จ้างมาที่นี่นะ
จ้างมาจากไหนคะ
จ้างมาที่บ้านนี่แหละ
อยู่แถวนี้เหรอคะ <laughs> ขำ ขำ เป็นคนแถวนี้เหรอคะ เลขำ ทำไมไม่ช่วยล่ะ น้องเลช่วยดิ
ช่วยอะไรไม่เป็น แค่ชื่อใช้มันเท่านั้นเอง
ให้กินอย่างเดียวใช่ไหมตา ไม่ต้องช่วย มันต้องล้างค่อยๆ ด้วยเนาะ ไอ้ดอกนี้มีแค่อันเดียวเหรอ
น่าจะมีอันเดียว ทำหลายดอก เห็นหลายดอก
ไม่เคยออกมาจาก
เพราะว่ามันก็เฮา
จังใดก็อยู่ในนั่นละ ไม่เคยโผล่
โผล่ก็ไม่เกินชั่วโมง เขาโผล่ได้
แม่ แม่มันเห็นหนูไอ้รอบนี้ รอด รอด มันอยากออกมาน่ะ
เดี๋ยวมา
มันไม่เคยออกมาเลย กินข้าวแล้วก็เข้าไปอยู่บนนอนแบบนั้นแหละ ตลอดชาติ เคยดอก
ตามมาอีกน้ำหนึ่ง มันหูย ต้องหลายน้ำนะตาเนาะ มันดำเมี่ยมอยู่เลย
มันลงไม่หมด
อื้อหือ สามน้ำแล้วยังดำอยู่เลยเนาะ อุ้ย วันนี้ก็คงจะอีกหลายหลายหลายฝนน่ะ ฟ้ามาอย่างแรงแล้วอะ เสียงฟ้าคำรามน่ะ วันนี้ก็คงจะแบบเมื่อวานนี้อีกอะเนาะ
ไม่รู้แล้ว มันตกก็จังว่าตก
หืม
มันตกก็จังว่ามันตก
โอ้โห ถ้าเราล้างไม่สะอาดเป็นไง
มันก็ฮัด
กบกรุบกรุบกรุบใช่ไหม
บลาบบลาบ
หมายถึง
เสียงย่ำบโลบโลบ โคบขี้ดินน่ะ ดินน่ะ เศษดินน่ะ
มันฝังเข้าไปเนาะ
เอามัน พอมันติดดินเนี่ย มันได้เอามีดจิ้มเอานะ
หืม
ได้เอามีดจิ้มเอา มีดแล้วก็มือก็ได้ มันฝังอยู่ในดินเหมือนเม็ดดินนี่
อ๋อ สะกิด สะกิด
บางทีมันก็โผล่นิดเดียวนี่
อ๋อ
ถ้าเห็นดอก เห็น
โผล่มานิดนึงแล้วก็เขี่ย
เขี่ยหา บางทีมันไม่โผล่หมดเนาะ
ถ้าฝนบ่ตกมันก็ได้เขี่ยแล้ว
เนี่ยตาก็แบบเนี้ยนะ
ไป่ะ กินข้าว
บางที่นะ
กินก่อนเลย
บางที่นะเขาเอาเสียมไปโขเอาเลย ถากเอาเลย เหมือนกับดาหญ้านี่
พี่ติ๋วเขาไม่กินเนื้อ
โอ้ โอเค
ไปพี่ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวอีกสาม
เออ เอาให้มันจบก่อนแล้วค่อยไป ก็ไปต่อกินกับข้าวก็ได้พี่ ไปต่อกินข้าวเลยที่
อื้อหือ เนี่ยดูสิเนี่ย ต้องล้างอย่างสะอาด โอ้โห ตายังมีอยู่เลยเนาะ อื้อหือ มือเบานะเนี่ย
แล้วก็น่าจะแกงได้แล้วนั่นนี่
มันยังมีขี้ดินร่วงมันอยู่เลย หรือว่าอยาก เราต้องการความกรุบกริบ <laughs> ตา
ไม่ต้องการหรอก เอามาให้มันมีดินน่ะ
นึกว่าต้องการความกรุบกรับ ไม่อะ
เราก็ต้องการสะอาดแล้ว
อื้อหือ เกิดเราไปเจออีเม็ดที่มันดินฝังอยู่เป็นไง กาบ
แต่บางทีก็ลูกใหญ่ขนาดนี้ก็มีนะ
เหรอ
แล้วแต่
แต่พี่เคยเห็นแต่ลูกใหญ่ๆ นะ อันนี้เขาเรียกอะไร เห็ดเกาะ เกาะหอบ เห็ดอะไรตา
แต่มันมีเห็ดเผาะฝ้ายด้วยนะ
นะ แต่อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดเผาะฝ้ายนะไม่อร่อย
ไม่ ไม่ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดเผาะหนัง
เห็ดเผาะหนัง
เฮ้ย อันนี้ไปเสียบ
มันแข็ง เห็ดเผาะฝ้ายนะ กาบ เปลือกมันเนี่ยจะบาง กาบมันเนี่ยบาง
อือหือ
กินไม่อร่อยหรอก แต่บางทีก็ เขาไปซื้อที่ตลาด
และอันขาวๆ นี่เห็ดอะไรฮะเนี่ย
บางทีก็ปนมา
เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย เนี่ย
อะไร
เนี่ยขาวๆ เนี่ย
อันนี้นะ
ไม่ใช่ เออ
เห็ดละโงก มันมีเห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกนะ
อือหือ อันนี้เห็ดหอบ หอบเขียนไงวะ เห็ดหอบ เห็ดหอบ
อันนี้ก็มัน
หนัง
ลูกแก่ลูกไม่แก่เท่านั้นแหละ ถ้าลูกไม่แก่มันก็ขาว มันยังอ่อนอยู่
เห็ดอะไร เอาใหม่ดิ เห็ดหอบ
อะไร เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
ไม่ใช่เห็ดหอบหรอก
<laughs> เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนัง
เขาก็อยากได้เห็ดเผาะหนังหมดนะ ที่ไปซื้อน่ะ เขาไม่อยากได้หรอกเห็ดเผาะฝ้ายเนี่ย มันไม่อร่อย กินก็
โอเค
ไม่แซ่บ
เอาละค่ะ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ